สวัสดีครับอยู่กับผมตะแต้มน้ำซิ่งครับเดี๋ยว นี่มาดูพี่เหลาน้อยครับตัดสลักยาวครับดัดแปลง ใส่เอ่อ เป็นสลักบุ้งกีของเจ้าวาเลนไทน์ครับ พี่เหลาเดี๋ยว เบอร์เก็ตเฮ้ย เดี๋ยว
แล้วก็ไม่เป่าออก
ระวังมันกระเด็นเนอะอย่าก้มดู แล้วเรายิงลมอ่ะมันจะกระเด็นขึ้นมาข้างบน หัดลูกเฮ้ย เกือบทะลุอย่าง ก็ดัดแปลงเอาไปใส่ครับเปลี่ยนสลัก ก็น่าจะดีขึ้นกว่าเดิมอยู่เพราะว่าเราไม่ได้เปลี่ยนบูทยังไม่ได้เปลี่ยนบูทครับ
อันมันหด มันก็ดีออก ใกล้จะได้นะเต็ม
หืม
ใกล้จะได้นะ
ได้ไหม
เป่าให้มันร้อนก่อนแล้วก็ค่อย เอายังไง มันแค่ เป่าให้มันร้อนเออ
เพิ่มลมอีก งั้นมันจะไม่แดง หน่อย
พอพอพอออกออก ออก
จะจูกับเราหน่อย เกี่ยงกันเถียงกันเรื่องตัดสลักครับ
ออก ผมไม่ได้ตัด เป่าให้มันออก
อย่าเถียงกันอย่าเถียงกันได้ตัดกันทุกคน ทักเก้
อืม
มันไม่ทะลุหรอก
ก็ไม่ได้ให้ทะลุแค่เป่าให้มันร้อนแล้วก็ตีออก พี่ไม่รู้เรื่องหรอก
ตั้งกระแน่ปะเกตั้ง แสดงว่าการเริ่มตั้งอยู่นิด
คนไม่รู้ก็ไม่รู้หรอก
ๆเอ๊ะ
เผาเอา
ก็นั่นเลยก็เผาอยู่เนี่ย
เผามันจะออกไหมยังใครไปเชื่อมบทไว้
ไม่รู้ลองตีออกดูแต่ตอนนั้นท้ายมันร้อนแล้วตีออกได้ มันเป็นหลักฟิสิกส์ทางเคมีพี่
เราว่าเราเล่น
นั่นมัน
เออเรียกไปตัดไป
ฮะ
สองวัน
จานชูเซ็งเลยครับผม
เอามา ผมชู เล่นเจ๊เจ๊มัดไว้มือสันว่าทำมันใจน้ำมอยบัง
เฮ้ย โอ้ย
โอ้เบา เล่นอ๋อแต่เป็นเจ๊เออไว้กันยะเลย ไหน
นี่คือหลักสูตรของฟิสิกส์
เล่น
โอ้แค่นี้ก็
ลองไว้มือเวเวจง ได้ได้ได้โอน
ดูเรา
โจะเลยเนาะ
เป่าเลย
เอาเลยมันไม่หนาหรอก
มันไม่นะแต่ ก็ไม่กี่มิล
ฝนมาอีกวันนี้อันคากำ
อะไรมุดตึบมาหมดเลยไอเดียวเราสบายใจสบายหรอวะ เอา
เออมันต้องไฟอย่างงี้แหละพี่เหลามันถึงจะออก ได้ตะลู่เลยนะ น้อยพรมไปคะแนน
เฮ้ยสนามเลย
เออจันจัวทำให้คือหน่อย
ทำมันเหมือนกินเหล้าอ่ะ
พี่พี่หน้าตาผมมันมันคนขี้เมาขนาดนั้นเลยบอก
แต่พี่เหลาบอกว่าหน้าตาผมเหมือนคนขี้เมาขนาดนั้น
โอ้โห เรื่องอะไรเนี่ย
เออเอา
ออกมา พี่พี่อย่าย่อรวนอย่างนั้นไฟมันย้อนมาหาหัวน่ะ พี่เหลาอีกทางนึงพี่เหลา เจาะ
เฮ้ยไม่ได้
ฮะ
จอดงั้นไม่ได้
เจาะอีกข้างหนึ่งเลยเนาะ อันนี้ไฟมันย้อนมาหาหัวแก๊สมันอันตรายนั่นแหละเจาะเป่าเจาะเป่าบีบเป่าทีละนิดอ่ะเดี๋ยวมันก็ออก ก็นานเลย
เอาก็ไม่ได้ใส่ข้างเลย
ชอบเถียงอ่ะ ฮะ สิทธิเอกครับสิทธิเอกของจันจูชอบเถียงอ่ะ
จำ
โทรศัพท์พี่ชู
ฮะโทรศัพท์เหรอ แน่ รอ สามปีจะเสร็จไหมตัดแบบนั้นอ่ะ
เออ
อี
พี่มันพูดกับพี่เลย
นี่
ดูดูการใช้สมาธิ เป่าด้วยดิเป่ากระแทกกระแทกเก็บไว้งั้นมันเคยออกว่ะ กดซีดซีดอ่ะ
คนไม่รู้ก็ไม่รู้หรอก
อือสวยงามพี่เหลาเดี๋ยวเดี๋ยว อือโคตรเก่งอ่ะ
ก็พี่ชูบอกให้เปิดลมเยอะ คราวนี้มันก็เป่าไฟเย็นหมดพอเปิดลมน้อยๆเปิดแก๊สเยอะ
เนาะ พอไอ้ตีนไอ้ยายกลาวอ่ะ
อย่าเถียงกันนะ
ฮะ
ๆฮะ
พี่บอกเองตอนไหน ฮะ
พี่ชอบด่าผม เลยมันไส้
เออ
โทษให้พี่เลยดีกว่าจบ
สาม ไอ้ติ๊ก
พี่รู้จักไหมเพชรสารพี
นี่ไอ้คิดไอ้คิดใจเย็นไอ้คิด
อันนั้นพรมกับพรมเบตเซิร์ชนะ
ดูดิ
เป็นว่าพี่ทำให้ผมไขว้เขว
โอ้ ลงพูดนักคนรอดู โอ้ยโอ้หมดแล้ว
ฮะ
จะยัดยังไงเข้าทีนี้
ฮะ
โอ้สวย
พี่เห็นไหมมันย้อนมาเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมพี่หัวแก๊สมันแดง
เออ
พี่เหลา เออสูงๆอะไรหัวแก๊สมันแดงมันอันตราย
ดีอ่ะ
พี่รู้ไหมผมเผาโรงงานกี่โรงงานแล้วเย้ งู
ตัวอะไรยังดาว
ตาย
ดำเลยอ่ะ
ตัดผมด่าเลย
พี่เหลานู่นจะเมิงอ่ะพี่ จะเมิงอ่ะ
อย่าพาพี่เขวสิมันไม่ทะลุสักทีนะ นี่
กำ
โอ้ยจ้า หมดแก๊สแล้วผม ยังไม่ได้ตัดใส่ชิมเลย
พี่เราอย่างเงี้ยอย่างงี้ดูมันเราะพี่ดูหัวแก๊สมันแดง
ระเบิดอะไร
พวกเรา มือ เรามันจืดเป็นระเบิดนะ
จริงไหม
ไปเราไปที่อื่นดีกว่า ไม่เปลี่ยนล็อกเลย
โอเคครับน้องเดี๋ยวคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เราช่วยพี่เหลาเจาะเหล็กกันครับเจาะสลักกันครับก็แล้วคลิปนี้ก็สวัสดีครับ